สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้แสงอรุณก็จะมาลงแนวทางรัฐบาลไทย หลักร้อยเนาะ หลักร้อยรัฐบาลไทยให้คือเก่าเนาะ วันนี้วันที่ 13 มีนาแล้วนะคะ 13 4 15 16เหลืออีก 2 วัน 3 วันก็หวยออกแล้ว เดี๋ยวแสงอรุณก็จะมาลงแนวทางหลักร้อยให้เนาะ ให้เพื่อนๆพี่ๆเอาไปพิจารณากันเนาะว่า จะมาไหม เริ่มจากงวดที่เข้า 544 เนาะ เอาเริ่มจากงวดนี้เลย เลขที่ออก 544 หลักร้อยของเราก็คำนวณได้ 5 ก็ออก 544 เนาะ หลักร้อยของเรามา งวด 979 หลักร้อยของเราก็คำนวณได้ 9 เลขที่ออกก็คือ 979 เนาะ อันนี้คือการคำนวณย้อนหลังนะคะทุกคน ควรคิดพิจารณาดีๆนะคะ ตัวเลขทุกตัวเป็นเพียงแค่แนวทางเด้อค่ะเด้อ ต่อมา งวดที่ออก 063 เราคำนวณได้หลักร้อยคือเลข 0 เราคำนวณได้หลักร้อยคือเลข 0 เลขที่ออก 063 ต่อมาก็ เราคำนวณเลขที่ได้หลักร้อยก็คือ 3 เลขที่ออกก็คือ 395 งวดที่ออก 395 นะทุกคน ต่อมางวด 1 มีนางวดที่แล้วนี่เนาะที่ออกไปเนาะ นี่นะ หลักร้อยของเราคำนวณได้คือ 6 คือเลข 6 นะ รางวัลที่ออกก็คือ 603 ก็เข้านะทุกคน เข้ามากี่งวดแล้วเนี่ย 1 2 3 4 เพิ่งจะเข้ามา 4 งวด 5 งวดเองนะทุกคน งวดนี้เป็นงวดที่ 6มาดูกัน งวดวันที่ 16 มีนาเนาะ ว่าจะได้เลขตัวไหน นี่นะ คือตัวนี้นะทุกคน งวดที่ 16 มีนานี่คือเลข 5 นะ ไม่รู้จะมาไหม ขอบอกไว้ก่อนเด้อค่ะ ตัวเลขทุกตัวเป็นเพียงแค่แนวทางเด้อค่ะ ถูกผิดก็อย่าว่ากันเด้อ คำนวณไปตามตัวเลขเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือมาคำนวณย้อนหลังให้เบิ่งเนาะทุกคน อันนี้คือที่ย้อนหลังนี่ก็คือเข้าทุกงวดเนาะ เนี่ยที่ย้อนหลังนี่คือเข้าทุกงวด 4 งวด 5 งวดเข้าทุกงวด แต่ว่างวดที่ 6นี้จะมาไหม ก็ยังไม่รู้ จะมาหรือบ่มาก็ให้เอาไปคิดพิจารณานำกันเด้อค่ะเด้อ ลองเอาไปคิดพิจารณานำกันว่าเลข5นี้จะมาหลักร้อยหรือบ่ ก็ลองเอาไปเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ลองไปคิดเบิ่งเด้อ แล้วต่อมาเดี๋ยวแสงอรุณก็จะมาให้ดู หลักสิบ หลักสิบนี่ก็เข้ามาทุกงวดนะ เนี่ยหลักสิบเนี่ย นี่เราคำนวณได้6กับ7ก็มา7คำนวณได้5กับ6ก็มา5มา5คำนวณได้4กับ5ก็มาทั้ง2ตัวเลย4กับ5คำนวณได้8กับ9ก็มา9คำนวณได้5กับ6ก็มา6คำนวณได้4กับ5ก็มา5คำนวณได้0กับ1ก็มา0แต่งวดนี้ได้9กับ0งวดนี้9กับ0ในแสงอรุณจะมาจับคู่3ตัวโต๊ดให้นะทุกคน มี FC ถามมาว่า698นี้มาจากไหน698มาจากตรงนี้นะจ๊ะ ตรงนี้นะ มาจากหลักร้อยรางวัลที่1นะจ๊ะ6มาจากหลักร้อยรางวัลที่1 9มาจากเลขท้าย2ตัวนะจ๊ะ นี่จ้ะ9มาจากตรงนี้ตำแหน่งนี้นะ6มาจากตำแหน่งนี้9มาจากตำแหน่งนี้ แล้วก็8มาจากตำแหน่งนี้8มาจากตำแหน่งนี้นะ เข้าใจนะคะ3ตำแหน่งนี้จ้ะ698ลองเอาไปคำนวณย้อนหลังดูนะว่ามันจะเข้าคือแสงอรุณเฮ็ดบอ ลองเอาไปคำนวณย้อนหลังดูนะทุกคนที่แสงอรุณคำนวณย้อนหลังนะมันเข้าทุกงวด แต่ต่อไปนะไม่รู้ว่าจะเข้าต่อไหมหรือว่าจะพอแค่นี้ก็ เอาไปพิจารณานำกันเนาะค่ะเนาะแสงอรุณก็การันตีบ่ได้เด้อค่ะเด้อว่า9กับ0นี้สิไปต่อหรือว่าสิพอแค่นี้ให้เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเพราะว่าตัวเลขทุกตัวเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะค่ะเนาะ บ่มีไผฮู้ได้ว่าเลขมันสิออกตัวใด อันนี้ก็คือหลักสิบ ต่อไป มาทุกคน มาถึงวินาทีสำคัญ มาถึงวินาทีสำคัญและต่อไป หลัก 5 ของเรา มันบังเงาเนาะไม่ค่อยเห็น โอเค เลข 5 ของเราก็คือหลักร้อยเนาะคือแสงอรุณอธิบายไปต้นคลิปเนาะหลักร้อยหลักสิบของเราก็คือ 9 กับ 0แม่นบ่ 9 กับ 0เด้อค่ะทุกคน ถ้าเลข 2 ตัวนี้ไม่หลุดนะ เนี่ยถ้าหลัก 5 บ่หลุด หลัก 10 บ่หลุด เราก็เฮ็ดแบบนี้เลยทุกคน เลขที่คาดหายไปก็คือ 1 2 3 4 6 7 8ก็เอา 9 กับ 0 นี่มาจับใส่เลย 9 กับ 0 นี่มาจับใส่ แล้วเราก็จะได้เลขทั้งหมดแบบนี้ ก็จะมี 91 92 93 94 96 97 98 อันนี้ 2 ตัวบนนะคะ 01 02 03 04 06 07 08 ก็จะได้ แบบนี้นะทั้งหมดก็มี 14 คู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 คู่ แท้ทีนี้เราก็เอาหลักร้อยมาจับใส่เลย 3 ตัว ก็จะได้แบบนี้ หลักร้อยมาจับใส่ก็จะได้ 14 คู่เหมือนกัน 519 5เอ้ยไม่ใช่ 591 592 593 594 596 597 598 501 502 503 504 506 507 508 ตัวเลขทั้งหมดนี้ เป็นเพียงการคำนวณย้อนหลังเด้อค่ะ แสงอรุณก็บ่ฮู้ว่างวดวันที่ 16 นี่สิเข้าหรือสิหลุดเนาะ ให้ทุกคนเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อมักกะจัดขัดกะผ่านเด้อค่ะ มักกะตามบ่มักกะ เลื่อนผ่านได้จ้าบ่ว่ากันเนาะเพราะว่า ตัวเลขทุกตัวเป็นเพียงแค่แนวทาง แต่ว่าแสงอรุณสิเอา ตัวนี้มาตัดให้เด้อค่ะพี่น้อง หาตัวตัดก่อนอยู่ทางใดละแป๊บหนึ่ง แสงอรุณสิเอาตัวหาตัวตัดมาตัดให้ถ้าหมู่เพื่อนมีตัวตัดก็เอามาตัดได้เด้อพี่น้อง นี่จ้ะ เห็นชัดบอกพี่น้อง นี่จ้ะแสงอรุณจะเอาตัวนี้มาตัดให้470นี่มาตัดให้เพราะว่า470นี่ก็เดินดีมาตลอดเนาะ1 2 3 4 5 6 7 7งวดอันนี้งวดที่8 470นี่จะเอามาตัด925เลขที่เข้าก็คือ9นะงวดนี้ถูกนะทุกคนก็เข้า5หลัก10ของเราได้583อันนี้หลัก10 3ตัวเนาะ583ก็เข้า5นะ เข้า5 470ก็เข้า544 703ก็เข้า7 692ก็เข้า6 692ก็เข้า9 703ก็เข้า0เนี่ยงวดนี้ได้470งวดนี้ได้470แล้วแสงอรุณ จะเอา470นี่แหละจ้ะ มาตัดตัวนี้ให้ แสงอรุณจะเอา470มาตัดให้เนาะ เอามีจักหาง470เอา0ก้อนเนาะ0มันหลายเนาะพี่น้อง0นี่ก็คือมี510เอ้ย501 502 503 504 506 507 508นะมี7หางแล้วเนาะ แล้วก็4ล่ะ มี594นะ594 4มีแค่2หางเองเนาะ594แล้วก็504แล้วก็7นี่597นี่จ้ะทุกคน นี่นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 9ชุด มี9ชุดทุกคน บนก็คือกันเด้อค่ะถ้าหมู่เพื่อนมี เลขตัวดับ หรือว่ามีแต้มก็เอามาตัดเอาได้เด้อพี่น้องเพื่อมันเข้าเพื่อมันฟุกเนาะอันนี้ก็เป็นงวดแรกเด้อค่ะที่แสงอรุณลงให้3ตัวบนเนาะ นี่เป็นงวดแรกเด้อค่ะ ถ้าหมู่เพื่อนมีแต้มหรือว่ามีเลขดับก็ให้เอามาตัดเอาเนาะพี่น้องเนาะเพื่อลดต้นทุนเนาะ นี่7 9 7 0 7 0 8 0 6 0 4 9 4 0 3 0 2 0 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 2ตัวบนก็ได้9ชุดเหมือนกัน3ตัวก็9ชุดเหมือนกันหลังจากที่เอา470มาตัดเนาะหลังจากที่เอา470มาตัดพี่น้อง จาก14ชุดเหลือ9ชุด เหลือ9ชุด ลองเอาไปคิดพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ถ้ามันเข้าก็ดีเนาะพี่น้อง ถ้ามันเข้าก็ ถือว่าฟุกเนาะ เพราะว่าไปหน้าก็บ่มีไผฮู้ได้เนาะว่าเลขมันสิออกตัวใดเนาะค่ะ ก็ลองเอาไปคิดพิจารณาก่อนเด้อค่ะเด้อ ก่อนจะตัดสินใจ มีสติก่อนสตาร์ททุกครั้งนะคะทุกคน ตัวเลขทุกตัวเป็นเพียงแค่แนวทางเด้อค่ะ แสงอรุณก็บ่รู้เนาะว่าเลขมันสิออกตัวใดเนาะถ้ารู้ตัวออกก็บอกตัวเดียวจบเนาะพี่น้องบ่ต้องคำนวณสูตรยากเนาะ อันนี้ก็แสงอรุณก็หาสูตร มาคำนวณให้อยากให้มันได้มันแม่นอยากให้มันเข้าเนาะพี่น้องอยากให้ ถูกกันทุกคนจะได้มีเงินไปปลดหนี้ปลดสินเนาะผู้มีหนี้มีสินก็ได้ แต่ว่างวดนี้ภาวนาเนาะขอให้มันเข้า3ตัวเนาะพี่น้อง จากที่ตัดแล้วก็ได้ซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะ ตัดออกมาแล้วมันสิได้ซ้ำนี่ เดี๋ยวแสงอรุณคิดลอกใหม่ให้ 5 594เนาะ5 9 4แล้วก็5 9 7แล้วก็5 0 7แล้วก็5 0 6 5 0 8 5 0 4 5 0 2 5 0 3 5ตัวไหนอีก507 506 508 503 502 501 5 0 1 ตัดออกมาแล้วเหลือ9ชุดเนาะ เหลือ9ชุดนะทุกคน ก็ ไม่ต้องคิดมากเนาะ เรื่องการเล่นหวยเนาะพี่น้องแสงอรุณนี่บ่แม่นเจ้าแม่เด้อค่ะ บ่แม่นเจ้าแม่ให้หวยเด้อค่ะแต่เป็นคนมักเล่นหวยมักซื้อหวยก็เลย มาคิดหาแต่ตัวเลขว่าเถอะ นี่แหละคือการคนมักเล่นหวยสิเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง สิมาหาคิดหาตั้งแต่ตัวเลข ว่างวดนี้สิได้ตัวใดสิเด่นตัวใดสิ ดังตัวใดมักตัวใด แสงอรุณก็ มาแชร์ให้พี่ให้น้องเบิ่ง ว่าเพื่อว่า มักแนวทางเดียวกันเนาะ เพื่อว่าหมู่เพื่อนมักแนวทางเดียวกันกับแสงอรุณก็พอสิได้ถ้ามันเข้าอีหลีก็พอสิได้มีโชคมีลาภนำกันเนาะค่ะเนาะ มักกะจัดคัดกะผ่านเด้อค่ะอันนี้เป็น ความมักความชอบ ส่วนบุคคลเนาะ แสงอรุณนี่แหละเป็นคนมักหวยพี่น้อง แต่ละมื้อนี่บ่เฮ็ดหยังหาแต่เลขหาแต่ ตัวเลขมาคำนวณ ว่า มันเด่นตัวใด ดีตัวใดก็คือว่าอยากให้มันถึก3ตัวนั่นแหละว่าง่ายๆนะ แต่2ตัวก็ยังถึกยากแล้วพี่น้องอันนี้ก็สิมาหา3ตัวถ้ามันเข้าก็ถือว่าฟุกเด้อค่ะ14หาง14ชุดเนี่ย เราก็บ่ต้องเล่นหลายหรอกพี่น้อง ถ้ามันเข้า3ตัวตรง3ตัวโต๊ดจังได๋เราก็ได้กำไรอยู่แล้วถ้ามันเข้า3ตัวนะจะบ่แม่น ถึงว่ามันสิตรงบ่หรือว่ามันสิโต๊ดน่ะเราก็ได้อยู่แล้ว3ตัวนะเนาะ บ่ต้องเล่นหลายเล่นแค่ตัวละบาท2บาทก็พอ นี่แหละ คือคนมักเล่นหวยถูกผิดอย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อแสงอรุณก็ให้เป็นแนวทางเด้อค่ะ แสงอรุณก็บ่ฮู้คือกันว่าเลขมันสิออกตัวใดเนาะ มันก็เหลือแค่9คู่นี่แหละจ้ะ เนี่ยลองเอาไปคิดพิจารณาเอาเด้อพี่น้อง ว่าแสงอรุณบ่รู้ว่า เลขมันสิเข้าหรือว่ามันสิหลุดถ้ามันเข้ามาก็ดีถือว่าฟุก ถ้ามันบ่เข้าก็ โตไผโตมันเด้อค่ะเด้อ เหลือแค่นี้จ้า ลงวันที่ให้เด้อค่ะ ที่16 3 6 7นี่นะคะทุกคน ก็มีประมาณนี้เด้อค่ะเด้อ โอเคนะคะ โอเค ชัดเจน ชัดแจ๋วเนาะ ค่ะ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ แสงอรุณฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องนี้เด้อค่ะเด้อ ช่องก็ยังน้อยๆ อยู่พี่น้องเอ้ย หาแต่เปิดช่องใหม่เนาะ ผู้ติดตามก็บ่ทันมี ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนี่เด้อค่ะเด้อ ผู้ใดมาเห็นคลิปนี้ก็ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภ มีแต่คำว่ารวยเนาะค่ะเนาะ คำว่าจนอย่าให้มีเด้อค่ะเด้อ มีแต่คำว่าร่ำร่ำรวยรวย ถูกหวยสองโตสามโตนำกันเนาะค่ะเนาะ งวดวันที่ 16 เดือน 3 2567 นี้เนาะ ขอให้เข้าเด้อ สาธุ ขอให้เข้า ขอให้เข้าสามโตตรง สามโตโต๊ดเด้อค่ะเด้อ หมู่เพื่อนทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภ ขอให้ร่ำให้รวยถูกหวยสามโตไปนำกันกับแสงอรุณเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ